สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไต่ภูมิวันนี้เรามา เล่นเกม เอ่อ Roblox ใน map ลืมชื่อ map ใน map อะไรนะ เออ เอาใช่ map Theme Park Tycoon ทูนะครับ ทำไมผมวางไม่ได้ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ฮึบ โอเค กดอันนี้ โอเคผมเล่นไปแล้ว ไม่ผมว่าผมยังไม่ skip ดีกว่า โกด Open แล้วก็ร้านอาหารเอาร้านอาหารไม่ต้องร้านอาหารไม่ต้อง confirm ผมจะจัดร้านอาหารนะครับ อาหารผมเอาผมสร้างพวกเขาเรียก เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมขอปรับราคาก่อนราคาเท่าไหร่สิบบาท สิบบาทนี่หรอเอาแค่หนึ่งบาทไปล้อเล่น หนึ่งบาทไปเลยครับผมสามสิบบาทสามสิบบาทครับสามสิบบาทครับเข้ามากำเงินร้อยหนึ่งครับเล่นได้อันนี้กี่รอบก็ไม่รู้ นี่ลูกค้าโหต้องใส่อีกเครื่องเล่นหนึ่งแล้วล่ะ เพราะอาหารเนี่ยเพิ่ง คืออันเนี้ยคือคุณต้องสร้างให้ได้ครับทางยาวๆเลยด้วย ขอย้ำเลยครับทางยาวๆ ประมาณนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคแล้วกด Open ก็ถูกแล้ว อันนี้สองบาท แล้วก็ทาง มีทางในนี้ครับมันจะเป็นแบบมีรั้วใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่าไม่น่าใช่ ใช่ไหม อ๋อแบบไม่มีขอบเหรอ น่าจะใช่นะคะแบบไม่มีขอบ เพราะว่าเอาแบบมีขอบดีกว่า ปิง อ้าว ทำไมมันไม่ติดอ่ะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอเค ทำไมมันไม่ติดกันอ่ะ
ที่ทำไปเพราะบันดาลโทสะไม่ได้ตั้งใจ คือเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
เอาใหม่นะครับ
เกี่ยวกับพวกการเมืองหรืออะไรตรงนั้น
โอเค โอเค เสร็จแล้ว เนี่ยครับชื่อผม Traibhumi ssr Theme Park ผมเปิดแล้วนี่ Enter Build Mode Open Loading Yes เปิดแล้ว แป๊บนึงนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยตอนนี้หิวข้าวกันแล้วใช่ไหมเห็นไหมครับบอกแล้วคนเยอะ Build Mode ไม่ใช่ไม่ใช่ พื้นเอาพื้นสีดำแล้วกันนะครับ สีน้ำตาลสิ ฮึบ ฮึบนี่ผมรัวแล้วนะ เออตรงนี้ตรงนี้ ถึงตรงนี้ เด็ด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  เด็ด เด็ด ประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนเหลือเก้าอี้ เก้าอี้อยู่ไหนเก้าอี้อยู่ในทางเดินเก้าอี้อยู่ในทางเดิน ประมาณนี้นะครับ เอิ่มโอเคพื้นสีน้ำตาลเหมือนเดิมแปะ แปะแล้วก็เปะ แปะไม่ได้สักอัน แปะ แปะแล้วเอายังไม่แปะ เอ้ย โอเค แล้วก็ร้านอาหาร มาผมเอาร้านน้ำตรงนี้ ปิ้งถูก ไวไฟผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
อีกหนึ่งเดือนค่ะคือตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้ ซึ่งในขณะเดียวกันทาง
เฮ้ย ค้าง
สถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้ค่ะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ไอศครีม
สิบสามราย ยอดรวมผู้ป่วยสะสมก็อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าราย
เฟรนช์ฟราย
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้
แล้วก็ ซูชิ ส่วนด้านนี้ก็จะมี hot drink ปิง candy ป๊อปคอร์น เบอร์เกอร์ และ ผมจะ ผมลบตรงนี้ออกก่อน
คืออันนี้ยังเป็นคนที่มาจากต่างประเทศอยู่
แล้วก็
ตรวจสอบมา
ไปติดไปติดที่อื่นมาแล้วก็ไปเล่นฟิตเนสแล้วก็เชื้อติดอยู่ในฟิตเนสด้วย
ห้องน้ำนะครับ
ประเด็นเหมือนกันว่า ประเทศไทยมันมีการแพร่ระบาดจริงๆไหมหรือมันอยู่ใน state quarantine อย่างเดียว
หรือมันหรือเชื้อมันยังซ่อนอยู่
เสร็จแล้วและจาก
เชื้อเชื้อในแอบอยู่หรือเปล่า
ถ้าแล้วก็ถังขยะตังผมจะหมดแล้วเนี่ย ถังขยะ ถังขยะอ๋อเจอแล้ว ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะ
เมื่อกี้มีคนส่งไลน์เข้ามาบอกว่า
ปึ๊บ
กล้องวงจรปิด ดูภาพแล้วไม่มีภาพ
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกเธอแล้ว
แต่นี่ไม่รู้นะว่ายังไงนะเขาส่งมา มีคนถามว่า ทำไมถึงต้องเรียกว่าเสียด้วย
ปึ๊บ จังหวะนี้ โอเค
เขาเรียกว่าเสียโป้เพราะว่าตอนหลังเขาเลยเปลี่ยนชื่อ นายเสียโป้
โอเคและสิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุดก็คือ แน่นอนครับ ดูดีๆถ้าเก็บมันคือ ตืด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  <laughs> ถ้าเก็บ หลุดไปในอวกาศเลยเฮลิคอปเตอร์ดูนะครับ <laughs> เฮลิคอปเตอร์หลุดไปในอวกาศแล้ว
อืม เนี่ยนายสตาร์คานะครับนาย
สิบบาทเหรอ ขายแพงมากหนึ่งบาทไปเลยสามสิบบาท hot drink นี่ศูนย์บาท hot drink ฟรี
มันย้อนกลับมาเจ็บนะ เปรี้ยงไงเปรี้ยงไงเธอปืนเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์นี่เอาเป็นสองบาทแล้วกัน <laughs> คือ ถ้าราคาไม่ถูกลูกค้าจะไม่มาซื้อครับผลไม้ ผลไม้เอาหนึ่ง เอาสองแล้วกันผลไม้มีประโยชน์ อันนี้ก็ต้องเป็นสองน้ำเปล่าก็มีประโยชน์ พิซซ่าเนี่ย เอาเป็นหนึ่งไหม ไม่ พิซซ่าเป็นสอง
แล้ววันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทางนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งท่านก็บอกว่า กล้องวงจรปิด
เฟรนช์ฟรายเอาเป็นหนึ่ง
ก็ได้ไปแล้ว
ไอศครีม
ล่าสุดเนี่ยว่าไม่มีภาพ
เอาไปสอง อันนี้คือซูชิเอาไปสามล้อเล่นเอาไปสองพอ ประมาณนี้แหละน่าจะขายกำไรให้เราได้โดยเฉพาะไอ้เครื่องเล่นนี้ สุดยอดมาก และแน่นอนอย่าลืมถังขยะครับผม ถังขยะ ปึ๊บถังขยะตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้อง ถังขยะก่อนออกไม่ใช่ ถังขยะตรงนี้ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ครับสวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อะไรวะเนี่ย กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้ว